ดูกันให้ถูกแต่อย่าดูถูกกัน ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับในสังคมทั่วไปเนี่ยคนเราจะไม่ค่อยมองในมุมที่มันเป็นมุมดีๆของกันและกันนะแต่ว่าพยายามที่จะไปหาสิ่งที่มันเป็นข้อบกพร่องข้อผิดพลาดของกันและกันเนี่ยเป็นไหมครับ <laughs> บางทีเราก็เป็นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งแหละที่จะชอบไปมองคนอื่นเขาแบบดูถูก หรือว่ามองคนอื่นเขาแบบแง่ลบหรือว่าชอบไปบูลลี่เขาทางความรู้สึกบางทียังปากไม่ได้พูดไปแต่ว่าก็ไปบูลลี่เขาแล้วบางทีปากก็พูดด้วยไปพูดกับคนอื่นด้วยไปกระจายข่าวในข่าวที่มันเป็นข่าวเสียๆของเขานะเราก็มันก็บางทีก็มันกว่าการที่จะไปชมเขาใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็เสียนะตัวเองก็เสียด้วยแล้วก็คนที่ถูกพูดถึงก็เสียคนที่เป็นคนสนทนา พูดคุยกับเราก็เสียต่างคนต่างเสียไม่ได้อะไรมันเป็นแง่ลบเพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกใครนะครับมาพบเจอกันมาพูดคุยมาสัมผัสมาสนทนาปราศัยกันเราจะได้เห็นนิสัยใจคอกันแล้วก็จะได้ตัดสินเขาให้ถูกด้วยความเป็นธรรมไม่ใช่ว่าไปตัดสินเขาด้วยความรู้สึกด้วยคำบอกเล่าของใครๆนะครับวันนี้ก็ไม่อยากให้ไปบูลลี่กันไม่อยากให้ไปดูถูกกันอยากให้มองกันแบบ หาข้อดีของกันให้เจอนะครับไม่ใช่ว่าไปหาเฉพาะข้อผิดไปหาจับผิดมันหาง่ายฮะเพราะว่าคนเรามันมีโอกาสพลาดได้เยอะแต่ว่าทำไมเราถึงไม่ลองที่จะไปมองในมุมที่มันเป็นแง่บวกของเขาในมุมที่เขาทำได้ดีหรือว่าอะไรที่มันเป็นความโดดเด่นของเขาเนี่ยถ้าเรามองในมุมนี้บ้างนะครับเราจะน่าจะสบายขึ้นนะแล้วก็น่าจะมีความสุขขึ้นนะครับคนที่มองแบบนี้ได้นะครับก็คือมองคนอื่นแบบถูกต้องนะครับ โดยที่ไม่ไปดูถูกเขานะครับวันนี้จึงมี topic หัวข้อที่จะมาพูดคุยกันวันนี้ก็คือ มองกัน ให้ถูกๆหรือว่าดูกันให้ถูกแต่อย่าไป ดูถูกกันเพราะว่าคำสองคำนี้สลับกันนิดเดียวนะความหมายก็เปลี่ยนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้เข้าใจกันให้ถูกต้องอยากจะให้ไปพิสูจน์ทราบกันก่อนว่าคนนี้เป็นอย่างไรอะไรยังไงแล้วก็ค่อยมาตัดสินใจด้วยความคิด ด้วยสติปัญญาของเรานะครับก่อนที่จะไปตัดสิน เขาตามคำพูดที่คนอื่นพูดให้เราได้ยินหรือว่าตามความรู้สึกของเราเราจึงจะไม่ไป ลิดรอน สิทธิของคนอื่นเขาทางความคิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยอย่าไปดิสเครดิตเขานะครับวันนี้ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกท่านก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกัน กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นในเชิงติ หรือว่าจะชื่นชมก็ได้ติก็ได้ชมก็ได้นะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ลองมีคอมเมนต์มาบ้างก็แล้วกันนะครับจะได้ดูว่าที่พูดไปทั้งหลายเนี่ย เพื่อนๆนะมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโกรธนะครับ ก็ติได้ชมได้ ขอให้ Subscribe เป็นเพื่อนกันไว้นะครับ ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิป จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ได้มีกำลังใจในการที่จะทำคลิปที่ดีๆ มานำเสนอให้กับทุกท่าน เสนอมุมมองที่ทุกท่านอาจจะเห็นอยู่ดาษดื่นในชีวิตประจำวันแล้ว แต่ว่านำเสนอในอีกมุมหนึ่งให้เราได้ฉุกคิด ให้เราได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ก็ติดตามกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ